เอา เว้าเอา
สาธุเด้อ เทวดาพระแม่ธรณี พระแม่คงคาพญานาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ่อน้ำวังปลานี่เด้อ ผู้ข้าก็ได้จับปูจับปลามาขังไว้ก็ตั้งเหิงตั้งนานแล้วก็ลืมข่าวลืมการ กับผู้ข้าก็บ่ได้กักได้ขังได้ ผู้ข้าก็เอามาปลดมาปล่อยแล้วก็เพื่อหายจากโรคจากภัยพยาธิโรคาเด้อ เทวดาเอ้ย มาเบิ่งให้ยังเฮอกุมเฮอโกมได้ มาฮับมาฮ้องเอาเด้อ ปล่อยไปเป็นอิสระได้ อิสระเสรีแหละ บาดนี้ไม่ได้กักได้ขังพี่เราไว้ล่ะ โรคภัยพยาธิอันตรายทั้งหลายก็เฮอหายไป เอาไป สู่บกน้ำวังปลาบ่อใหญ่พุ้นน่ะเด้อ ตัวนั้นหั่นละโด่งไป จักละออกไปทางเลอ เอาไป ไป ไปทำไม มีเฮือยาวรถดีดางอยู่ในนี้ได้ เฮือไปอยู่ไอ้วังใหญ่พี่ล่ะ มันจังบ่ได้กักบ่ได้ขังไว้บาดนี้ค่ะ วังบักขี้ใหญ่ปานนี้สิอยู่ปานใด หาวใด ก็ไปอยู่ทางลิ้นอยู่ทางกินน่ะ หาอยู่หากินได้ อย่าชูเว้าได้ขี้คร้าน ขี้คร้านเสือ มันมีได้ได้ ประเดี๋ยวหนองนี่ก็หลายพอแห้งแล้วปลา จักหน่อยจักหลายเนาะ เฮาก็บ่เห็นเนาะ ตาเฮาก็บ่เห็นหั้นนะ จักมันน้อยมันหลาย ก็ได้มาปลดมาปล่อยไปแล้วล่ะ ปล่อยโรคปล่อยภัยปล่อยพยาธิโรคาไปพร้อม เฮ้อ มันระงับกับหายตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เธอได้เหื่อได้แห้งได้ บ่ได้กักได้ขังสัตว์สาวาสิ่งปีสังแล้วล่ะ มันลืมเฮ็ดแล้วเลย ลืมข่าวลืมการ อ้าว ไป มันไม่ได้